ในปัจจุบันนะครับย้อนหลังกลับไป สองถึงสาม ปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีในเรื่องของที่เป็น พวกคริปโตเคอเรนซีพวก digital asset นะครับที่มีบทบาทเข้ามาเยอะมาก อย่างที่เราเห็นว่าทำไมเราพูดกันถึงเรื่องบิตคอยน์ที่ได้รับความนิยมหรือความสนใจจากนักลงทุนรุ่นใหม่ๆ จริงๆก็จะมีการลงทุนอีกหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะลงทุนในทองคำนะครับหรือแม้แต่ลงทุนในเรื่องของหุ้นกู้พันธบัตรแล้วแต่ว่าแต่ละนักลงทุนเนี่ยนะครับรับความเสี่ยงในแต่ละ Product ของการลงทุนมากน้อยแค่ไหนครับ
ตลาดการลงทุนที่อยากแนะนำสำหรับผู้ที่เป็นนักลงทุนมือใหม่ค่ะ
สำหรับมือใหม่นะครับที่จะเริ่มลงทุนเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับเราก็ต้องพยายามเลือกลงทุนในสิ่งที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับและมีความเสี่ยงน้อยนะครับ แน่แหละครับหลายท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าไอ้เสี่ยงน้อยสุดคืออะไรเสี่ยงน้อยสุดแน่นอนคือพันธบัตรรัฐบาลที่เสี่ยงน้อยนะครับแต่ก็ตามเนี่ยผลตอบแทนก็ยังไม่สูงพอนะครับบางท่านก็อาจจะไปลงทุนในตัวหุ้นนั่นเองนะครับตัวหุ้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับแต่ก็ตามเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่มากกว่าการฝากเงินธนาคารหรือซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่เราจะต้องมาศึกษาก่อนที่จะเข้าไปลงทุนนะครับ
ช่วยอธิบายคำว่า entrepreneurial mindset หน่อยค่ะ
ครับผมสำหรับตัวพี่นะครับ Entrepreneurial Mindset หมายถึงการที่เรามีความคิดหรือกรอบความคิดที่คิดถึงความคุ้มค่าเป็นต้นตั้งต้นนะครับ ตัวหลักนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราทำสิ่งใดก็ตามแต่เนาะว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรืออาจจะเป็นนักศึกษาเนี่ยเราควรมีความที่รู้ว่าสิ่งที่เราจะทำในแต่ละอย่างครับมันมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน ความคุ้มค่าก็แล้วแต่เราจะตีเป็นตัวเงินก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึก หรือแม้แต่เรื่องของความประทับใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถตีทุกอย่างได้ออกมาเป็นความคุ้มค่าครับ
นวัตกรกับ เอ ไอ จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ยังไงบ้างคะ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักความสามารถของ เอ ไอ ครับ เพราะว่าตัว เอ ไอ เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมาแทนที่การทำงานบางอย่างของพวกเรา และเราอ่ะสามารถที่จะมีเวลาแล้วก็มีแรงที่จะสามารถไปใช้ทักษะของเราเนี่ยในงานส่วนอื่นได้ครับนะแทนที่จะต้องมาเสียเวลากับสิ่งที่ เอ ไอ ทำได้อยู่แล้วครับ
เราจะใช้ เอ ไอ ช่วยจัดการความยั่งยืนขององค์กรได้อย่างไรคะ
ก็ก่อนอื่นนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าปัจจุบันเทคโนโลยีของ Generative เอ ไอ เข้ามาใช่ไหมครับผมคิดว่าการที่เรานำตัว Generative เอ ไอ หรือ เอ ไอ มาใช้เพิ่มความยั่งยืนขององค์กรก็คือสามารถช่วยเพิ่ม productivity ให้กับพนักงานองค์กรของเราได้รวมถึงเราสามารถนำตัว Generative เอ ไอ ความสามารถต่างๆของ Generative เอ ไอ มาประยุกต์ใช้กับตัว Product ของเราเพื่อเพิ่ม engagement ให้กับตัวของลูกค้าของเราให้แบบมาเรียกว่าชื่นชอบตัว Product ของเราได้มากยิ่งขึ้นครับผม
ก็ในภาพรวมของงาน KMUTT ACTS สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ให้นักศึกษาบุคลากรได้มาเห็นว่าสิ่งที่มจธ.กำลังพยายามทำอยู่เพื่อขับเคลื่อนเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการและเรื่องของการพัฒนาส่งเสริมความเรื่องของความยั่งยืนนะคะ ก็คิดว่าจากตัวงานนี้เนี่ยก็น่าจะครบถ้วนครอบคลุมในในหลากหลายมิติแล้วก็น่าจะช่วยเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นให้ทั้งนักศึกษาและบุคลากรเองเนี่ยเห็นโอกาสในการที่จะคิดสร้างสรรค์ลงมือทำจริงสู้จนสำเร็จแล้วก็สร้างผลกระทบที่มีความหมายค่ะ ถ้าใครที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะเราก็คาดหวังว่าจะเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็อยากจะลงมือทำบางอย่างนะคะสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในบริบทของมจธ.เองหรือว่าในบริบทที่ขยายออกไปในระดับสังคมหรือในระดับประเทศต่อไปสร้างผลกระทบจริงในในวงกว้างขึ้นแล้วก็ในระยะยาวในมจธ.ค่ะ